สอบถามได้เลยนะครับท่านไหนที่จะเอาคอมมาประกอบนะครับระบบน้ำเปิดนะครับในโซนมีนบุรีนะครับผม เพื่อนพ้องน้องพี่ท่านไหนนะครับ มาได้เลยนะครับราคาไม่แพงนะครับผม นี่นะครับซ่อมประกอบอัปเกรดนะครับ ก่อนเราท่านจะซื้อมาเองนะได้เลยนะครับ หรือสอบถามมาก่อนนะครับ ให้มีอะไรไหมอะไรยังไงนะครับ ซื้อมาเองได้เลยนะครับจะซื้อของมาเองหรือว่าเอาของที่ร้านก็ได้นะครับตามสะดวกเลย สำหรับระบบน้ำเปิดก็ การทำงานหล่อเย็นนะครับ CPU ได้ดีที่สุดนะครับหล่อเย็นอุปกรณ์คอมนะครับ แต่ว่าเราก็ต้องใช้น้ำยาหล่อเย็นของคอมพิวเตอร์นะครับ เพื่อที่จะให้มันทำงานได้ดีนะครับผม อุปกรณ์คอมพิวเตอร์ทุกอย่างนะครับผมมีอายุงานนะครับ แต่ว่าเราสามารถทำให้มันยืดอายุงานไปได้แบบยาวๆได้สบายสบายนะครับ การทำงานนิ่งเสถียรนะครับ สวยงามนะครับสำหรับระบบน้ำเปิดเราแต่งเติมได้ เยอะนะครับ ตัวนี้ผมปั๊มผมเปลี่ยนเป็นแกนเหล็กไปแล้วนะ ใส่แกนใหม่ให้มันไป แล้วก็ลองใส่แรมตัว ของ GT นะครับ ตัวนี้ก็อย่างที่เขาบอกนะครับทักแรมนะครับสวยงาม ประกอบขายโดยเฉพาะนะครับไม่ใช่เครื่อง เป็นแบบใช้งานเป็นมือสอง <coughs> ประกอบไปใช้งานหนักๆแล้วขายนะไม่ใช่นะอันนี้เป็นประกอบขึ้นมานะครับ โดยการเทสอุปกรณ์นะครับผม สินค้าใหม่นะครับมีสินค้าใหม่แบบกิ๊บๆนะครับแกะกล่องแล้วก็มีสินค้ามือสองบางส่วนนะครับ <coughs> เพื่อเซฟราคาลงนะฮะ เราจะได้ใช้ของถูกแต่ราคาไม่แพงนะครับ หรือท่านไหนจะประกอบ ของใหม่ ทั้งหมดนะครับซื้อมาเองก็ได้นะครับยินดีบริการ ในโซนมีนบุรีนะครับอยู่ตลาดนัดจตุจักร 2 มีนบุรีนะครับ ท่านไหนจะประกอบคอมนะครับคุณภาพนะครับคุณภาพ การประกอบคอมมันต้องอาศัย ประสบการณ์นะครับพอสมควรนะฮะถ้าประกอบกันจริงๆจังๆนะครับเพราะว่า ถ้าประกอบแบบ โดยส่วนใหญ่ก็เดี๋ยวนี้ก็การลงโปรแกรมหรือประกอบทำได้หมดนะครับแต่ว่าทำได้เกือบเด็กๆทำได้หมดนะ แต่คือถ้าลึกๆแล้วมันจะมีเรื่องของคุณภาพอุปกรณ์นะครับ ประกอบไปแล้วมีอาการต่างๆนะครับ แล้วแก้ไม่ได้อาการต่างๆก็อย่างเช่น ร้อนแล้วติดดับนะครับร้อนแล้วติดดับอะไรอย่างนี้นะแล้วก็มีในเรื่องของ ลงไปแล้ว ใช้งานไปสักอาจจะ 2-3 ชั่วโมงนะครับ แล้วก็ restart นะครับแล้วก็จอฟ้าอะไรเงี้ย อะไรแบบนี้นะครับมันจะมีอาการเหล่านี้ขึ้นมาซึ่งบางทีมันก็ต้องแก้ไข ว่าคอมพิวเตอร์มันไม่มีอะไรตายตัวนะครับ ต้องแก้หน้างานหลักๆคือหน้างานเลยครับคอมพิวเตอร์ ต้องดูเป็นอาการครับเพราะว่าอุปกรณ์ทุกอย่างใหม่หมดแต่ว่าเวลาเราประกอบลงซอฟต์แวร์แล้ว มันไม่มีอาการก็จบไปนะแต่ถ้ามีอาการตามมาก็ยาวหรือว่าการประกอบนะครับ ถ้ามีกระแสไฟรั่วลงแบบ ไปที่เมมบอร์ดนะครับบางตัวนะครับชิปเสียหายนะครับ มันถ้าระยะยาวนะมันจะเสียหายหรือ ประกอบแล้วการใส่ยึดน็อตอะไรต่างๆนะครับมันทำให้ตัว เมมบอร์ดเอียงนะครับเอียงเบี้ยวนะครับหรือว่า แบบเหมือนกับ มีติด บางส่วนไม่ใส่นะครับส่วนปลายๆของเมมบอร์ดครับมันงอแล้วติดไปที่เคสเลยไม่มีอะไรรองนะครับไม่ได้นะครับเดี๋ยวก็ช็อตนะครับ แต่บางตัวก็ไม่ได้ช็อตเลยนะครับ แต่ว่ามีผลกับพวกอุปกรณ์ IC ต่างๆนะครับ พวก MOSFET จ่ายไฟควบคุมไฟควบคุมกระแสไฟนะครับ เสียได้นะครับระเบิดได้ไหม้ได้เป็นบางตัวนะ อันนี้คือปัญหานะครับ ของการประกอบโดยมือใหม่นะครับผม ก็ฝากเตือนไว้นะครับท่านไหนที่ไม่เจอก็ดีไปนะครับไม่เป็นไรนะ แต่ว่าประกอบไปแล้วเราจะไปลงเองก็ได้นะ พอลงจากร้านไปอาจจะปี2ปีหรือว่าอะไรยังไงก็ไปลงเองได้อันนั้นมันไม่มีปัญหาอะไร แต่บางตัวเนี่ยมันจะมีเรื่องของแรมนะครับ แรมที่เกิดจอฟ้าอะไร อันนี้เจอบ่อยเลยนะครับ อันนี้ ก็มีเจอบ่อยนะ เดี๋ยวนี้อุปกรณ์ออกมาค่อนข้างเยอะนะครับพวก CPU แล้วก็ออกมาค่อนข้างเร็วนะครับช่วงนี้การ์ดจอถูกมากๆนะครับน่าเล่นนะครับคอมพิวเตอร์ น่าเล่นมากคอมพิวเตอร์ช่วงนี้นะครับการ์ดจอ โอ้โหลงมาแบบ ถูกสุดๆเลยช่วงนี้เหมืองแตกนะครับแต่ละท่านก็ต้องรู้อยู่แล้วแหละว่าเหมืองแตก 3060เหลืออยู่ตัวละ 7-8 พันนะ 8,000 8,600 8,500นะครับ TI ก็ 9,000 อยู่ประมาณนี้นะ ถ้าเป็น3070บางทีลงมาถึง 12,000นะครับ สวยๆเลยนะครับแล้วแต่จังหวะนะ เห็นขายอยู่3060ขายอยู่ประมาณ 8,500 มีนะครับ 8,700 8,900 นะครับ 9,000 นี่โอ้โหเยอะเลยนะฮะ มีหลายรุ่นนะครับ มันมีเป็นรุ่นนะฮะ หลายรุ่นนะครับชิป3060แต่ว่า คนละเจ้าทำนะครับอาจจะมีพวก เอาไป OC นะครับ เพิ่มเติมแล้วก็เพิ่มพัดลมซิงค์ระบายความร้อนอะไรต่างๆมันก็ทำให้มัน มีราคาที่แตกต่างกันไปนะครับสวยงามแตกต่างกันไป แต่ว่าข้อแนะนำนะครับสำหรับเมมบอร์ดนะครับ ก็พยายาม กับ CPU นะครับพยายามจับคู่ให้ถูกนะครับผม จับคู่ให้ถูกนะครับ อย่าเอา CPU top ตัวแรงๆกินไฟเยอะๆมาใส่บอร์ดตัวถูกๆนะครับ มันไม่ใช่ว่าใส่ไม่ได้ใส่ได้ขึ้นปกตินะครับแต่ว่าระยะการใช้งานมันอาจจะ ไม่ยาวไม่ทนนะครับมันอาจจะทำให้อุปกรณ์เราเสียหายทีหลังนะ ผมบอกตลอดนะ แต่เรื่องของบอร์ดเนี่ยเดี๋ยวผมจะเอาให้ดู ตัวนี้ตัวอย่างตัวนี้ มีหลายตัวแต่ว่าตัวนี้มันจะชัดเจนนะเนี่ย ใส่ i9 KS ตัว KS มาใส่ i9 KS ระเบิดมาดี CPU ไม่เสียนะครับ เห็นไหม เราก็ไม่ได้ใช้ถูกผิดวิธีอะไรนะครับก็ใช้ปกติที่เขาประกอบมาให้อันนี้คือลูกค้าประกอบมานะ ผมก็เปลี่ยนเมมบอร์ดตัว Z390 มาให้ตัวนั้น กิกะไบต์บอร์ดก็ราคาไม่แพงครับเราก็หาดู มือสองที่เขาขายแบบว่าจังหวะดีๆเราก็ได้ของใหม่เพิ่งเคลมประกันมาหรือว่าอะไรประมาณนี้จะมีอยู่ หลายๆเจ้าที่ขายนะครับคือถ้าเราเป็นพ่อค้าที่อยู่ในเว็บไซต์ต่างๆที่เราหาอุปกรณ์โดยเฉพาะเราจะได้ของถูกนะ ของถูกแบบครึ่งๆนะครับผม เราก็ได้ของดีนะครับ ระบบน้ำเปิดมันไม่ได้ดูแลยากนะครับ ทุกวันนี้ไม่ได้ดูแลยากครับ เมื่อก่อนอาจจะดูแลยากแล้วก็แพงทุกวันนี้ถูกแล้วก็ดูแลง่ายนะครับ เราก็ใส่วาล์วน้ำไปนะครับให้มัน ใส่ เพื่อที่จะให้เราได้ถ่ายน้ำง่ายๆนะครับ นี่นะ อะไรก็ตามที่เราทำเองได้นะครับลูกค้านะครับผมจะให้ลูกค้าทำเองได้ง่าย จะบอกวิธีนะครับ เป็นอะไรที่ง่ายนะครับผม นี่นะครับ นี่ก็จะเป็นโฟลว์สำหรับดูว่าปั๊มเราทำงานไหมนะครับ แล้วก็ทางน้ำไปทางไหนอะไรอย่างเงี้ย จะมีลูกเล่นสวยงามให้เลือกหลายอย่างหลายแบบนะครับหลายแบบจะมีไฟดิจิตอลวัดอุณหภูมิน้ำไปด้วยก็มีนะครับ ว่าตัวนี้ผมฝังตัว บล็อก ฝังตัววัดอุณหภูมิไว้ที่บล็อก CPU นะครับแล้วก็ตัว การ์ดจอเลยนะครับตัวนี้ก็จะ เห็นที่ตัวนี้นะครับคือใกล้เคียงกับตัว ที่เป็นวัดจากตัวระบบซอฟต์แวร์ของเครื่องนะครับ คือใกล้เลยตัวนี้นะ เล่นเกมก็อย่างว่าครับฟืดฟืดฟืดทันทีเลยแต่ก็นิ่งๆนะ ตัวนี้นี่ถ้าปกตินี่ CPU ก็อยู่ประมาณ 50 ว่าตัวนี้ Ryzen 7นะ การ์ดก็อยู่ประมาณนี้ครับพัดลม ว่าเราปรับรอบเลยปรับใช้โปรแกรมปรับรอบนะครับ manual นะครับ 68% นะครับให้ระบายตลอดนะครับ ไม่ใช่ถ้าเป็นปกติ auto เขาก็จะมีระบบของเขานะครับ 60 องศานะพัดลมถึงจะหมุนนะครับ หมุนกี่รอบกี่อะไรก็อีกทีหนึ่งนะฮะต้องไปดูแต่ว่าผมมองว่ามันออกช้าผมจะปรับเลยนะ เพื่อยืดอายุการทำงานของอุปกรณ์เราไป นี่ก็ทำกล่องขึ้นมานะครับปิดสายนะครับ ตัวเคสก็ปรับไฟได้นะเคสเป็นของRGB นะครับ TT RGB มีเส้นไฟ ด้านบนด้วยนะแล้วก็ตรงพอร์ต นะครับ ก็ดูดีนะดูดี ใช้ได้อยู่นะครับ กว้างนะครับเคสกว้างด้วย ตัวนี้ท่านไหนสนใจก็ทักทายสอบถามกันมาได้เลยนะครับอุปกรณ์สามารถเปลี่ยนแปลงได้หมดเลย ครับยาวๆนะครับ stream ได้นะครับตัวนี้ stream ได้เลยนะครับเล่นเกมได้สบายๆระดับหนึ่งนะครับ ท่านจะเอาไปอัปเกรดได้นะครับ ท่านไหนที่ไม่พอใจการ์ดจอไม่พอใจ CPU ตัวนี้ CPU อัปเกรดได้สูงสุดเป็น Ryzen 9 5950X นะครับ อันนี้อัปเกรดได้นะ ตัวนี้ใส่เป็น Ryzen 7 อยู่นะครับ การ์ดจอท่านก็สามารถใส่ 3070 นะครับได้นะครับ 3060 3070 นะครับ 3050 ได้หมดเลย แต่ถ้า 3080 ขึ้นไป 3090 นี่ครับ สามารถเปลี่ยน power ได้นะครับ ที่ร้านมีให้เปลี่ยนเป็น 1,200 วัตต์โกนะครับ เปลี่ยนให้เลยนะครับ บวกเพิ่มในราคา 1,500 บาทนะครับ สำหรับ 1,200 วัตต์โกนะครับ เผื่อท่านไหนจะเอาไปนะ หรือว่าจะซื้อมาซื้อการ์ดจอ 3090 นะครับ มาที่ร้าน หรือจะเป็น ATI นะครับ 6900 XT หรืออะไรยังไงก็ power มีนะครับ เปลี่ยนให้ได้เลยนะครับ วัดขนาดเทียบประกอบให้นะครับ ว่ามันยาวขนาดไหน แต่มันก็ได้ยาวนะครับ เคสตัวนี้ได้ยาวอยู่ เผื่อได้ยาว แรมก็สวยงามเทพอยู่แล้วนะครับ ตัวนี้ของ TT ปรับสีผ่านซอฟต์แวร์ได้นะครับ สิงได้ เพื่อนท่านไหนสนใจทักทายสอบถามกันได้เลยนะครับ ตลาดนัดจตุจักร 2 มีนบุรี รับซ่อมประกอบคอมขั้นเทพนะครับ <laughs> มาได้เลยนะครับ สอบถามกันก่อนได้ทักกันมานะครับ สวัสดีครับ